สวัสดีค่ะอิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง หิวข้าวค่ะเก็บเห็ดมาเลยเนาะค่ะมื้อนี้เอาหน่อไม้สดๆมาพี่น้องฝานดีๆแล้วเนาะค่ะขัวหน่อยนึงใส่ไอ้น้ำตาลหน่อยเดียวนะคะตอนขัวตอนเขาต้มนะคะแล้วเติมน้ำยานางลงไปค่ะ อืม น้ำยานางเขียวอุ้มพุ่มดีเนาะ
น้ำปลา
คันไอ้นี่ยานางปลาดีเนาะที่เขาเก็บมาเนาะ
แม่น
ยานางปลามันจะเขียวดีขนาดใบบ่หลายใส่อีกบ่เธอน้ำ น้ำซึมไหม
เอาแล้ว อืม
นี่เติมน้ำแล้วค่ะเอาเครื่องมาตักกันมันแกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะ
นี่พี่น้อง
นี่เครื่องเขานะค่ะก็จะมีตะไคร้พริกนะคะหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลยแกงหน่อไม้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่ะ
อืม
ข้าวเบียร์ค่ะข้าวเบื่อนะคะข้าวเบื่อหรือข้าวเบียร์เธอ
เขาเบื่อฮะ
ข้าวเบื่อเนาะ ข้าวเบื่อโอ้อ้วนอ้วนดีป่ะ ทำไมบางๆซะแล้วไปเนี่ย อืมคนกันข้าวเบียร์จะติดหม้อคนเข้ากันแบบนี้แล้วค่ะ
ไปครับเรียบร้อยแล้ว
ปรุงแล้วปะเนี่ย เรียบร้อยจังปรุง
เรียบร้อยคือเครื่องใช้เครื่องมาเลย
<laughs> เอามา
นี่มาปรุงเลย
ง่ายนิดเดียวแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้บ้านสาวเฉิ่มเนี่ยใส่แค่ผงชูรสลงไปค่ะ แล้วก็ใส่สูตรเด็ดของเขาแล้วมันแล้วแล้วจ้ะค่ะ นี่
น้ำปลาร้าไปเลย
น้ำปลาร้าสาวเฉิ่มค่ะใส่ไปเลย แล้วมันแซ่บโลดนี่นี่ แล้วค่ะหาลูกโดดมาวางกันได้ไหมเนี่ยพี่น้อง
นี่พี่น้อง
อืมจะแซ่บปะค่ะสุกแล้วค่ะผักขาเด้อพี่น้อง ใส่แค่ผักขามันค่อยล้าวๆดีเด้อค่ะ ไปเบิ้งพี่น้องสิตักสู้เบิ้งมาเนี่ย อืม พี่น้องแกงหน่อไม้ค่ะ แซ่บๆหอมๆค่ะไปกินข้าวนำกันค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องน่ากินเนาะ
มาเด้อบัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้แซ่บๆเด้อค่ะมีไอ้นี่ค่ะแกงหน่อไม้แซ่บๆเนาะนี่พี่น้องดูค่ะ
ไม่อะไร
อัวรั่วต้องเฮ็ดบางๆมื้อนี้อัวรั่วเนาะค่ะหน่อไม้ถุงที่ว่าพี่น้องสั่งซื้อไปนะค่ะฉันสิแกงกับฝานบางๆสิแล้วค่อยนำไปต้มใหม่อีกรอบนึงเด้อค่ะเพราะว่าหน่อไม้ยังขมอยู่เนาะเนี่ยนี่ก็แซ่บหน้าเฮ็ดให้ค่ะ
ส้มปลาครับ
ส้มปลาเด้อพี่น้องแต่ว่าเฮาเอามาหมกค่ะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันพี่น้อง ไหนก็ หิวข้าวค่ะ
ครับ
ย่างไปกับขาสั้นเลยหิวอ่ะ อืม แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แม่ตู้ได้เป็นตีเขียวดีดิ อืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยยัง
ของแท้เนี่ย
ตำหุ่งเหรอ
อืม จับ
ตำหุ่งกับเผ็ด
แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน
แกงหน่อไม้น่ะแห้งเผ็ด เพราะว่าจะเสริมใส่บักพริกหลาย อยากลองสีมันนออันหน่อไม้อีหยังก็เถอะ หน่อไม้หวานบ่ เห็นบ่ขนๆนั่นนะ
เนี่ย นี่ไงล่ะ
อืม ครับ ป่าสมมันนี่เป็นเฮ็ดจังได๋บ่เนาะฉันอยากรู้นี่เดี๋ยวฉันไปถามมาเวียงกัน เพลงนี้เงินดีปะ งัวบ่กินเนาะพากันจองเนาะ ถ้าใครจะเติมให้น้ำเบิ่งดูค่ะงามไปหมด ช่วงเถิงหนังงามงาม อืม มันเผ็ดกระดอกเลยครับ เสียงมา ทำไมมันอ่อน ลืมเปล่า
แค่น้ำไปเลยนะ แค่น้ำ
เดี๋ยว
เอาไปเลย อืม
เฮ็ดก็กินข้าวก้อนแหน่ กินข้าวแล้วก็กินตำหุ่ง กินข้าวกินน้ำก้อนที่เติมก็กินตำหุ่งค่ะ ผักขาเส้นสีแบบโบราณนะค่ะ เพิ่นจะบอกว่าใส่เป็นการเป็นการแล้วเขามาโหดกินเนาะเฮ้อเนาะ ผักขาน้ำมันลวกกับเสียบเนี่ย
อืม
เฮ็ดก็ได้มางามงามมึง โชคดีเลยเนี่ย ผู้เปิ้นถ่ายกล้องเนาะเปิ้นเฮ็ดมุมกล้องงามเนี่ย เอาถ่ายโทรศัพท์ ถ่ายเลี้ยวๆเลยนะพี่น้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยว พอละ
ถ่ายเลี้ยวๆ จับแกงน้ำใหม่
เนี่ยนี่
<laughs> อืม อืม เว้นต้องหนา ตำหุ้งกับเพชรกับดอนแล้วกัน อืมแล้วบอกพริก เราก็รู้ว่าเจ้าของกินเผ็ดว่าอะไรเราก็สร้างให้เผ็ด อืม อืม อ๋อ ลำตา อืม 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 แซ่บ อืม เผ็ดอีหลีพี่น้องตำหุ่ง แล้วก็ไปคำเดียวจิ้วเลย ดูเรื่องเลยค่ะ เดี๋ยวขาหยันมุกมุก
เผ็ดมาใส่หัวนี่มาเถอะ
เรากินในซ้ำนี่แหละค่ะน้ำแม่นแนวแนวเรากินนะ ก็มีผัดมีทอดกับใครเนี่ย ที่ไม่กินคือเสริมกินมาเป็น มักผัดหมูผัดทอดไก่อย่างเสียค่ะในหุ่นดำน้ำหมัก เราส่งกับมักของเราแล้ว ส่วนหลาย อืม ผักพี่ป่วยค่ะ ตั้งแต่เขาเก็บมา ใส่น้ำมาแห้งอ่อน รสชาติเป็น บอกว่าถือค่ะ
เรื่องนัวบ่ได้คือบอกว่า
แต่ละอย่างกับว่าคือกัน อย่าง
น่ะ ตั้งตีกันน่ะ
เปิดแล้วตัน
ก็ต้องหยอ บ่บ่ต้องหยอไหม ลบมันเนี่ย
ส่งเงินเขาบ่มีเนาะค่ะเขาออกแบบเอง
เออมันมีหน้าต่างครับ
เงินกับบ่มีหน้าตั้ง มือเพิ่นมุงลืมซื้อหน้าตั้ง สร้างกะ มุงไปก้อนหลอดบัดสิติดก็มาใส่ไหมซะ
มันก็จอใส่ได้แล้วว่ะ ปาดไปเลยแล้ว
วันนี้เฮ็ดแล้วแล้วเขาก็บ่อยาก เฮ็ด
มีอย่างนี้นี่ล่ะ
ใครจะฝ่ามันสูง
เอาเที่ยวกับเปิดหน้าต่างมันปะ
ฮะ สร้างกันมาเปิดแล้ว เขาหลับไปเขาบ่รู้เนาะ
เมื่อเช้าเปิดออกมาเห็นหมอกเขาเนี่ย น้ำหนาหนาวเป็นแต่เบิ้งยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้าออกมาเบิ้งหมอกนี่ลงเป็น
ตื่นแล้วออกมาหน้าบ้านก็เบิ่งเลย
เนี่ยยามมื้อเช้าเอาจะออกมายืนเบิ้ง เอานั่งกินกาแฟ
ความคิดซื่อๆหรอกค่ะ ว่าไม่เห็นกับว่าแม่ ตื่นขึ้นมาล้างถ้วยตากปลา <laughs> อืม แซ่บ อืม
เฮ็ดใส่ฮ้อนแล้ว
ไปได้ห้อยค่ะ
อืมฝนตกบ่อยู่
อืมป้าดำ ทั้งสั่งคอม อืมเผ็ด เผ็ดแซ่บ งอนทั้งเผ็ด ถึงน้ำไม่กับเผ็ด
เผ็ดทั้งฮ้อนแล้ว
หืม
เผ็ดทั้งฮ้อนเด้อ
อืม
ยังไม่เป็นไรวะ
ฮะ เหนียว แกงหน่อไม้มีสองแบบ มาแบบโอรัวเฮ็ดเส้นแบบนี้ พันเอิญพันเอิญแบบแกงทุบแป้งอีกแบบหนึ่ง ทุบเอา
อืมอืมอืม
เอา
เอา เอา
เนี่ย อืม
เย็นดีว่ะ เห็นปะ
อืม แก้วเนี่ยมันกินน้ำแซ่บ
เย็นเย็นดี จะหูมันหลุดใช่ปะ
เป็นเสียบหมดแล้ว
อืมเฮ้ยเนี่ยแปะไปสิน่ะ
เออมันแปะไปหน่อยนึง อืมอิ่มแล้วบัดนี้ค่ะพี่น้อง พามากินข้าวกินน้ำน้องกันเนาะค่ะมื้อเนี่ย ตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้เข้ากันเลยเลยค่ะของแซ่บของนัวค่ะของอิสานบ้านเฮาแกงหน่อไม้สดๆไปเนี่ยค่ะหักออกมาจากป่าใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับสิฝากไว้สักนิดแหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เสริมและกันในหุ่นดำน้ำเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องนะคะ